สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะคะปิงปองค่ะ
กันพัดครับ
วันนี้นะคะเราสองคนมี trick เล็กๆมาฝากพวกพี่ๆกันนะคะ น้องใหญ่รู้ไหมเอ่ยว่าเป็น trick อะไรวันนี้
รู้ครับ
trick อะไรครับ <laughs>
ทริคที่ทำให้แอร์สุขภาพดีครับ
นั่นก็คือการวิธีการดูแลแอร์รถยนต์ของคุณนะคะ แบบเรียบง่ายค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ งั้นเราไปฟังกันเลยดีกว่าว่ามีกี่ trick มีทำอะไรบ้าง เราไปฟังกันเลยดีกว่าไป
ข้อหนึ่งนะครับ
ครับ
พี่ๆควรเปิดแอร์ให้ถูกวิธีครับ
ค่ะ
อย่างเช่นถ้าเราขึ้นรถมานะครับ เปิดแอร์สุดเลยเนี่ยครับ มันก็จะทำให้อุณหภูมิของรถเนี่ยปรับไม่ทันและพอเราขับรถนะครับ มันก็จะทำให้รถทำงานหนักขึ้น ให้เราเปิดไปแบบไม่เย็นสักพักก่อนนะครับ
ครับ
ให้รถมันระบายอากาศนะครับ แล้วค่อยกดน้ำยา เอ ซี ครับ มันจะช่วยให้รถเราทำงานน้อยลงครับ
ครับ ค่ะ ข้อสองนะคะ การล้างแอร์ค่ะ เมื่อเราใช้รถมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ เราควรหมั่นล้างแอร์ให้สะอาดนะคะ หรือไม่เราก็ควรเปลี่ยนไส้กรองแอร์ในทุกๆ สองหมื่น กิโลนะคะ หรือว่าเปลี่ยนดูในระดับการใช้งานก็ได้ค่ะ แล้วก็คือเปลี่ยนหมั่นเปลี่ยนบ่อยๆค่ะ เครื่องกรองแอร์จะได้สะอาด แล้วก็จะได้ไม่มีฝุ่นมาเกาะนะคะ
ข้อสามครับ เราควรหมั่นทำความสะอาดรถทุกๆครั้งนะครับ ทำแบบอาทิตย์ทุกวันเลยก็ได้ครับ อาทิตย์หนึ่งวันหนึ่งก็ยังดีครับ
ครับ
เพราะจะช่วยให้ฝุ่นละอองนะครับ ไม่เข้าไปอุดในแอร์ครับ แล้วมันก็จะสบายต่อจมูกเราด้วยครับ ถ้าอย่างเช่นฝุ่นละอองเข้าไปอุดตันในแอร์ครับ แอร์มันก็จะเป่าออกมา ก็เข้าจมูกเราอาจจะมีเชื้อโรคจนไม่สบายได้เลยครับ
ครับผม ข้อสี่ค่ะ ปิดช่องแอร์หรือว่าหากต้องเปิดกระจกขับรถนะคะ ถ้าสมมติน่ะในกรณีที่เราต้องเปิดกระจกขับรถนะคะ เราควรปิดช่องแอร์ตรงคอนโซลให้มากที่สุดนะคะ เพื่อไม่ให้ฝุ่นข้างนอกเนี่ยค่ะเข้ามาเกาะในช่องแอร์ของเราได้นะคะ ข้อห้าแล้ว ข้อสุดท้ายแล้ว
ก่อนถึงที่หมายนะครับ เราควรปิดสวิตช์ เอ ซี ก่อนนะครับ เพื่อระบายฝุ่นละอองนะครับ ที่อยู่ในช่องแอร์ของเรานะครับ
ครับ
เพราะมันจะทำให้ช่องแอร์เราเนี่ยครับ มีฝุ่นปกสกปรกเยอะนะครับ
ครับ ครับ
มันจะเกิดเป็นกองทัพเชื้อโรคได้เลยครับ
ครับ
ถ้าเราทำอย่างนั้นนะครับ มันก็จะอาจจะช่วยให้ความชื้นและความเหม็นในรถเราหรือว่าฝุ่นละอองอะครับ ลดลงไปได้ครับ
ครับ
พี่ๆรู้กันแล้วใช่ไหมครับ ถ้าพี่ๆรู้กันแล้วนะครับ ก็อย่าลืมเอาไปใช้ด้วยนะครับ
ครับ สำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพจรถบ้าน Market-boyza ด้วยนะคะ และก็อีกหนึ่งช่องทางค่ะ YouTube ค่ะ รถบ้าน Market-boyza เหมือนกันค่ะ สำหรับวันนี้เราของคนขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบา ย